นี่เป็น stage สุดท้ายของลูกซองรุ่น ยี่สิบสี่
ครับครับครับ
ศัตรูของเรามีหลากสีวันนี้
คนสุดท้ายแล้วเนี่ย ครับ ครับ อ่าเห็นช่องนั้นไหม
ช่องนั้น
นั่นแหละครับมุดเข้าไปเลย ซ้ายซ้าย อ่าเห็นที่โล่งด้านซ้ายไหม นี้นั่งลง นั่งลงเอากระสุนฟันปอกหนึ่งนัด บรรจุ ปิดลำเลื่อน ลุกขึ้น ต่อไปเราจะเริ่มเข้าสถานการณ์นะครับ ด้านทางตรงนี้มันเป็นพื้นที่โล่งจะไม่เดินไป
โห ฝนตกจังเลย
เพราะเราจะโดนตรวจจับได้ง่ายเพราะนั้นเราเลี้ยวซ้ายไปเห็น อ้อมไป จะมีข้าศึก ใส่ชุดหลากสี อยู่ทางฝั่งนู้น ตอนนี้จะมียามรักษาการอยู่ข้างหน้าสองคน ให้ตรวจการให้เจอ และทำลายครับ
เห็นไหมหลบหลบหลบ
เห็นยัง
หลบอย่าเข้าไป
อย่าเข้าไปใกล้
หลบหลบหลบเรามียามอยู่สองคน
อ้าวยิง ยิง ครับ เปิดรังเพลิงไม่ต้องหนี อย่าหนีดินี่เอาลูกไอ้นี่ลูกควันปอกใส่ทีละนัดเดียวนัดเดียว ใส่ทีละนัด เห็นไหม โอ้แม่นเว้ย เปิดรังเพลิงไว้ครับ เซฟปืนครับ จำไว้นะว่าลูกไหนที่ควันปอกไว้ ถ้าจะยิงไว้ยิงท้ายสุดนะ ตอนนี้เราจะเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่โล่งเพราะฉะนั้นต้องเคลื่อนที่ ไปด้วยความเร็วในแนวเส้นตรง จากแนวนี้ไปจนถึงแทงปูน ห้ามออกซ้ายออกขวาเกินจากแนวเขตไม้ถ้าออกเกินจะให้กลับมาวิ่งใหม่
ไม้ไหน
ไม้ที่เขาวางไว้เห็นไหม ถ้าออกเกินจากนั้นจะให้กลับมาวิ่งใหม่พร้อมนะหนึ่งสองสามไป
แนวปืนแนวปืนไปข้างหน้า
แนวปืนแนวปืนไปทางนั้นน่ะ
แนวปืนไปข้างหน้า
อ่านั่งลงนั่งลง นั่งลงอ่า บรรจุกระสุนห้านัด จำให้ดีนะว่าหยิบกระสุนช่องไหนไป
ดีนะเนาะ
นะ เดี๋ยว เราจะ เข้าไปช่วยตัวประกันด้านใน นะครับ เดี๋ยวพอได้ยินเสียงสัญญาณนะครับให้ลุกขึ้นตรวจการและทำลายข้าศึกนะครับและเดินเข้าไปในช่องนั้นครับ เดินไปยิงไปโหลดไปห้ามหันปืนกลับมาด้านหลังเป็นขาดครับพร้อมนะครับ Are you ready? Stand by.
ช้าๆไม่ต้องรีบ ดูซ้ายขวาให้ดี เห็นไหมหลากสีเห็นเปล่า ซ้ายขวาดูให้ดี ซ้ายขวาดูให้ดี ฝนตก ดูให้ดีดูให้ดี โดนไหม
ไม่โดน
อ่าเห็นช่องนี้ไหม มุดเข้าไปข้าศึกอยู่ในนั้น
ไม่โดน มองดูรอบๆก่อนเขาสึกครบไหม แสบตา
อย่าหันมานะ
เข้าไปใกล้ๆ
ดูให้ดีหมดยัง
ครบไหมโหลด นั่ง นั่งโหลด ดูว่าเขาสึกครบไหม
จบไหม มีอีกเปล่า ดูก่อน
มีอีกเปล่า
อ่า ดูดีหมดยัง อ่า
หมดลูกกระสุนหมด
โอ้ อ่าหมดแล้วหมดแล้ว <laughs> เปิดลูกเลื่อนเคลียร์ปืนเคลียร์ปืน เคลียร์ปืน
อันโหลด
นั่งลงนั่งลง ส่งปืนมาอ่ายินดีด้วยครับท่านจบการศึกษาแล้ว
ยินดีด้วยเรียนจบแล้ ว
<laughs> เอ๊สำเร็จ
เย้
เป็นไงบ้างครับ
หมดแล้วน้ำหมดแล้วน้ำหมดแล้วให้ น้ำหมดแล้วให้น้องมาแล้ว น้องมาแล้ว ระวังระวังคุณโตส้มอยู่ คุณลูกโป่งอยู่ระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีโทรศัพท์มีโทรศัพท์
ไม่มืด
โอ้โห มันเล่นระเบิดนะเว้ย จบลูกซองยี่สิบสี่
วอหนูเน่งหนูเน่ง